สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ part ที่ 3 ครับผมอยู่กับผมคนเดิมนะฮะกี้เดอะกันดาหรือ DJ.NOMAD นะครับ วันนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรวันนี้ ประดุจเทพเขากลับมาจากการทำงาน หลังจากเล่นไปได้สัก ดูจากเวลาที่ทำงานเลื่อนขั้นเมื่อ part ที่แล้วเนี่ย ประมาณ1อาทิตย์ เริ่มจากวันเนี้ยประมาณ1อาทิตย์ น่าจะ1อาทิตย์แหละ เขาก็ ยังงานยังไม่ก้าวหน้านะครับ งานตอนนี้ยังไม่ก้าวหน้า ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆแม่งอินดี้ดีว่ะเล่นอย่างเงี้ยแบบไม่พิมพ์สูตรเงินอ่ะ บ้านก็ตะกี้ตอนเล่นสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมีเงินเพิ่มมาประมาณ 7-8 พันก็ซื้อเตียงซื้อที่นอนซื้ออะไรใหม่ให้มันน่าอยู่กว่าเดิมอ่ะถึงมันจะ all in one ก็เหอะ ชีวิตการทำงานกลับมาไอสัตว์เล่นเกมเหมือนกูเลยว่ะ มาก็ต้องเล่นเกมก่อน แต่ว่าทำกับข้าวก่อนดีกว่า กินข้าวนะครับ ต้องกินข้าวกินอะไรดีวะถูกๆอันนี้กินถูกๆอิ่มเหมือนกันบอกเลย กินแต่ทำไง ขี้ อาบน้ำเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ดิต้องอันนี้อาบน้ำแล้วก็นอนเปียงไม่มีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงภารกิจนะฮะ ทำไงให้งานเขาก้าวหน้า เพื่อไปเป็นดาวตลก เหมือนจะดูดี ต้องหาเพื่อนสนิท4คนตอนนี้ผมหาได้แล้ว2คนกับการเล่นไปเนี่ย ก็มีเจเน็ต ก็เนี่ย2คนเนี้ยคือความหวังแล้วก็มีสต็อปนี่อนาคตจะเอามาเป็นเมียนะครับเพราะว่าสวย โอเค ผมจะเอาสต็อปเป็นเมียเดี๋ยวนี้แหละ แล้วก็รอเวลาเขาตื่นนะ อ้าวเฮียมึงหลับจนตื่นได้แล้วนะเนี่ยทำไมมึงยังนอนต่อวะ อ้าวตะกี้ตอนเย็นไม่ได้กินข้าวเหรอวะเอาแดกแม่งเลย ไปแดกให้อิ่ม โอ้พูดปั๊บก็มาเลยว่าที่เมียนะฮะเราทักก่อน วันนี้เนี่ยเรามีภารกิจคือต้องหาเพื่อนให้ได้อย่างน้อย2คน หาเพื่อนสัก2คนนะครับวันนี้ กินไปคุยไปเด้อดีนะกินไปคุยไปได้ด้วย ใครโทรมาวะโอเค รับโทรศัพท์ กินเสร็จแล้วทำไงลูกไปขี้ น้ำยังไม่ต้องอาบ ค่อยอาบดึกๆโอ้ไม่มึงมักง่ายอย่างงี้วะ โอ้มึงวางตรงนี้เลยนะ มาเจเน็ตมาแล้ว แล้วกูคุยกับใครอยู่เนี่ย กูไม่ได้คุยกับเจเน็ตเหรอ ก็รับแกเข้าบ้านก่อนแล้วกันเพราะว่าการเล่นซิมแนวนี้เนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างนะฮะเหมือน The Sims 2 หรือ The Sims 3 ก็เหอะเพราะผมไม่ได้เล่น The Sims 3 แบบนี้นะครับเล่นแบบสร้างบ้านอย่างเดียวนะ The Sims 3 เนี่ย ชุบชับน้ำไม่ต้องอาบหรอกมั้ง วันนี้เนี่ยต้องคุยให้หาคนสนิทหาเพื่อนสนิทให้ได้โอ้โหแล้วเธอเข้ามาทำไมเนี่ยฮะสต็อป
Bah.
แหม อันดับแรกเลยเกมนี้มันภาคสีนี่ดีอย่างหนึ่งนะคือเราไม่ต้องวิ่งไปหาเพื่อนอ่ะ
Tanafanika. Wool Yanife.
คือแม่งมีเดินผ่านตลอดแล้วกูจะ โทรหาใครเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนใครมาบ้านกูได้บ้างใครที่มันสนิทง่ายๆ ไอเนี่ยสนิทง่ายดี ไอนี่น่าจะเป็นเกย์นะถ้าที่ผมดูเนี่ยเพราะว่าคุยเรื่องความรักแล้วแม่งชอบ แชทหาสักหน่อยอันนี้คือการเพิ่มระดับความสัมพันธ์นะครับ คือมันเหมือนมันทักแชทไปจะได้ความเป็นเพื่อนจะได้คงอยู่ไม่รู้เกี่ยวปะวะ แต่ The Sims 2เนี่ยผมใช้วิธีการทักบ่อยๆเพราะว่าระดับความสัมพันธ์ เพื่อนเนี่ยจะไม่ลด
Vola Shaka Teves.
ส่วนอีก2คนนี้นะฮะตั้งแต่มาสนิทกับผมนะครับก็มึงมาอยู่กับกูเหมือนเป็นผัวเป็นเมียกูเลยอ่ะ
Chila. Bani. Wasona Clonor. Lushi. Benu
แม่งวันหนึ่งมาทุกวันอ่ะมันหมายความว่าไงวะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
Welm.
เฮ้ยไปทักมันก่อนเร็วโอ้โหคนนี้แหละคนที่เราต้องการ คุยวันนี้กูต้องได้เพื่อนสนิทอย่างน้อยละคนนึง
Vadish.
What?
ว่าไงเพื่อน
Vadish.
มันเป็นยังไงบ้างชีวิตของนายนะ
Arfin. Kabura.
พูดที่อะไรก็ไม่รู้
Griffin Noop Leo.
ก็คุยไปให้แถบเนี่ยเกินมาสักครึ่งหนึ่งก่อนคุยไปวันนี้
Vadish. Doba. Uh-huh.
เป้าหมายเราคือคนหนึ่ง
<laughs> Yibs.
เอา
Nar
เรื่องตลก
Vadish.
Aw.
ใครทำอย่างนี้บ้างใน The Sims ผมทำบ่อยนะอย่างเงี้ย
<laughs> Ooh, Yibs.
มันเพลินดีนะ
Kunada.
Avivo.
ไงต่อดีโรแมนติกหน่อยแต่กูไม่ได้จีบ
Ah.
กูถามว่ามึงโสดหรือเปล่าอย่างเดียวพอ
Ziaga. Fuba Torka.
คุยเรื่องเพื่อน
Tribs.
เราจะเป็นเพื่อนกันนะ
Gularga Stumsa. Yeah.
Sminchy. Babla.
มึงนี่
Oh,
อะไรเนี่ย
Ah, Baranga.
yabba yabba.
ฮักสมอย ฮักสมด ฮักสมุดหรือฮักสมอยวะช่างแม่ง
Bantrippy Muyib.
โอเคระดับความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแหละ เหมือนมันทะเลาะกันเปล่าวะมันพื้ออย่างเงี้ย
Ina Preb? Benala.
Flasna, Flasna.
อ้าวนั่นก็ คนนั้นก็เพื่อนเหมือนกันเดี๋ยวมึงไว้พึ่งนี้
Huh? <laughs> Zinarpa.
เอาคนนี้ก่อน
Lumpic Wixen. Balusha. Quarbo Bay.
อ้าวผิดคน
Chakwe.
Oh, Wapana!
อ๋อคนนี้เหรอ กูก็ไปดูอีกคนหนึ่งว่าทำไมแสบมันไม่ขึ้นเลยวะ
Got a bitch.
นี่นะเป็นวิธีการทำให้เราได้ก้าวหน้าในงาน
Pubara Zakuni. <laughs> Yord Rinka.
Pick up line แปลว่าอะไรวะ
Warba. <laughs> Quibs. Navadish.
อ้าวแม่งทะเลาะกันทั้งนั้น
Off Boimel.
อะไรเจ๊อยากมีส่วนร่วมเหรอ
Shalbo Yorib. Toonba.
แต่ทีมภาคนี้แปลกอย่างหนึ่งนะ
Nira Cebu.
Another Boom Sharp.
คือแม่งเวลาสุ่ม random ตัวละครให้แม่งชอบ
Brush. Tidu.
random ตัวอ้วนๆมา ให้เหรอตัวผู้หญิง
Wallachar Souza.
ไม่ทำตัวน่ารักน่ารักมาให้เราเลยอ่ะ
Toya Glaive. Mirvalis.
แต่เกมเขาไม่เครียดเรื่องหน้าตาไง
Ganesh Galumba.
ประมาณนี้มั้งไอ้นี่ใครวะคุณ
Nardibor.
เจนเน็ตป่ะวะ
Ah.
ไม่ใช่เว้ย
<sighs> Swept.
ก็ดีอย่างหนึ่งนะเฮ้ยกูยังไม่ได้เพื่อนสนิทเลยขึ้นยังไม่ขึ้นมาคุยกับกูให้ขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ขึ้นไม่จบไม่คุยไม่เลิกคุยอ่ะมา นายต้องเป็นเพื่อนกับกูให้ได้อะครับ มาคุยเรื่องตลกคุยเรื่องโจ๊กคุยแม่งเข้าไป
Bolito. Ho ho. Yibs. Tribna Steve.
คุยแม่งแบบ กูโจ๊กมึงทั้งวันน่ะถ้ามึงไม่เป็นเพื่อนกูอ่ะ
Huh? Binoda. Tebow.
เออมาแล้วคนที่ 3อ่ะคุยกูคุยไปก่อนวันนี้
Benir. <laughs> Puba. Dishbo.
Shobaba?
กูคุยให้มึงเบื่อกูไปเลย
Sashemu.
Ha
Roba Segor.
กูจะได้ไม่ต้องมาคุยกับมึงบ่อยๆ
Boyum. <laughs> Tenova.
Boshno.
แต่การที่เพื่อนเยอะนี่คือมันมีอยู่อันหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ส้นตีนมากคือ
Chow Tokibo. Sika.
ถ้ามีเพื่อนสนิทเนี่ยบางทีเนี่ยมาบ้านเราแม่งไม่ขออะไร อย่างเช่นเธอคนนี้นะฮะ มาเล่นคอมบ้านกูแบบ
Bonito.
นี่คอมมึงหรือคอมกูเนี่ยฮะ
Oh.
ซิมเล่นซิม
Oh.
เป็นอะไรที่ล้ำลึกมาก
Conjibjoy.
Descos?
เสร็จไปแล้ว quest หนึ่งวันนี้
Gibara, Defool. Looks like Bama.
เดี๋ยวเตรียมหาเพื่อนอีกคนหนึ่งซึ่งก็คงไม่ไกล
Payun. Bolito.
นี่แหละ
Ho ho.
Guasha?
กูคงจะไม่ให้ดอกไม้ผู้ชายนะ
Pepso. Unkim Angor Slapshim.
Comples.
Arp. Walurp.
บางทีผมก็หลอนนะ
Ah, Lish. Hana.
อ้าวแม่งทะเลาะกันเหรอนั่นเหรอ
Ha ha. Uh-huh. Yimbara.
นายขอโทษได้ไหม
Brashto?
Huh?
Lumbi Shabrim?
Ha ha.
Wish. Whoa.
ดีกันนะ
These
ดีกันนะ
Bruhana Siwaba. <laughs> Krimbal Doomba.
กูต้องคุยกับมันยังไงให้มันอารมณ์ดีกับเราตลอดวะ
Ganira Cebu. Hey, wait.
เอาเป็นว่าเนี่ยแหละอารมณ์ดีละ
Merca Quinofa.
Finoy Cho.
เราหาคนสนิทคนต่อไป
Toy.
Pugoo.
ใครวะนั่น
<laughs>
สวยดีนะทิวทัศน์อันนี้เนี่ยมันมองเห็นแล้วแวกเพื่อน
Bolito. Ho ho.
Guasha?
บ้านแต่ว่ามันซูมออกไปไม่ได้แต่ผมถือว่ามันดีอ่ะ
Pepso. <laughs>
เกมก็สเปคไม่กินเท่าไหร่
Ah, Popsine.
ก็สนุกดี
Watini Pashanizo.
เพลินดีครับเล่นโหมดนี้มันเป็นโหมดที่ดูดเวลาของคุณได้เลยครับ
Kobire Sorzin.
เล่นแบบเรื่อยๆ
Sarflozane.
แต่คุณก็จะไม่มีของหรูๆใช้นะฮะคุณก็ต้อง
Flupe Pemini.
Yax.
เก็บเงินวันเนี่ยวันละ200อ่ะ แดกตกวันละ10 บาท อ้าว ว่าที่เมียมา ว่าไงที่ตัวเองวิ่งไปรับก่อนนะ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่
Stim 6. Uh-huh. Ha ha.
คุยหน่อยคุยหน่อยเดี๋ยวไม่น้อยใจ
Furumta. Chobe mis Glarbafna.
Ha ha.
โอ้มึงยังไม่เลิกคุยอีกที่นี่อีกเหรอเนี่ย
Daya. Flynn. Crumit. Ah.
คุยกับคนนี้หน่อย
Leva.
เดี๋ยวเขาจะแบบงอนเรา
Oh.
Wizamo.
นะครับ
Uh-huh.
เดี๋ยวเราก็ให้ดอกไม้
Mola Shibane.
Zoka.
Oh,
ทั้งจีบทั้ง
Som.
Ripple.
เป็นเพื่อนที่จะล่อเพื่อนนะบอกเลย
Dupa.
Oh.
น่ารักมาก
Tobano.
จะทนเล่นอย่างนี้ได้นานแค่ไหนวะเนี่ยแม่งมันขัดใจไงก็ไม่รู้อ่ะ
Oh. Smaps.
Uh-uh.
อ้าว
Oh, you's a darb.
เขาทะเลาะกันหรือเปล่าเนี่ยอ้าวนั่นไงกูว่าละ
Mishi Oba. Tananiwa.
กูต้องนั่งขอโทษพวกมันยังไงวะเนี่ย
Oh. Amejo Kaba. Ooh, ooh. Harnan of Zam. Huh? Tevene?
Oh.
มันจะนอนแล้วเนี่ย
Ashquin Bikoya. Huh?
คืออะไรวะ
Eh?
Spoby?
Sherbs.
ซื้อควัน
Oh.
Dornoy
ไม่รู้
Ho ho!
Samzo.
บอกตรงนะว่าเธอจีบ
Snosha, Fleazok,
Right.
ยากมากเลย
Obina,
จะคุยเรื่องโรแมนติกกับเธอ
Whoa.
Hump Lurk.
เธอก็ไม่ค่อยสนใจเลยอ่ะ
Hmm. Mm-hmm.
Froba choosing. <laughs> Snorbs.
ตายเถอะคุณพระ
So. <laughs>
สู้ๆเฮ้อ
Uh-huh.
อะไรของมันวะ
Not
Tuga.
Madish.
You're not even.
เออจริงๆนะถ้ามึงมากันหลายๆคนมาก็สัก10
You're Borna.
คนกูนั่งคุยจับกลุ่มเลยดีไหม
Lar. Jabba?
Ina Planar.
เนี่ยฮะ เอาไปซะละป๊อปเรา
Klana.
Oh, Jarbin Decor.
อามามึงมาคุยกับกูต่อมา
Lerna.
กูกลัวเดี๋ยวมึงไม่คบกู
Shot. Buito. Ho ho.
ไหนดูสิ
What? Vadish.
ระดับความสัมพันธ์เนาะขึ้นมานิดเดียว
Uh-huh.
<laughs>
เอาไปเข้าบ้านไปได้แล้วลูก ไปทำอะไรดี โอ้โห กูตกใจเลยกูจะวิ่งมาบ้านกูนะ ตกใจแป๊บนึงหลอนเจนเน็ตแกวิ่งมาบ้านเราบ่อย เกิดอาการหลอนนะฮะ จะมาเล่นคอมกูอีกบ้าง ตอนความเดิมเมื่อ 3-4 วันก่อนนะฮะ แม่งเล่นจนคอมพังเลยนะครับ กูซ่อมอีกฮะ ใครซ่อมก็เจ้าของบ้านนี่แหละ ประมาณนั้น โอ้ยทำอะไรเนี่ย กินนมหมอดิ้ง กินไปลูก อ้าว มึงเพิ่งเป็นเพื่อนกับกูได้วันเดียวนี้มึงมา
Ah. <laughs>
นั่งคุยกับกูในบ้านเลยเหรอ
Ah.
จะข่มขืนหลอกหมาตัวเอง
Nesh. No, Mafrispa.
เอามาแค่นี้ เอามาอีกแล้ว สรุปอยากมาอยู่บ้านกูหรือเปล่าเนี่ยฮะ
Nar, ready.
Siwa.
Oh.
Suna. <laughs> For no. Yabao Veshaweka.
Yibsy.
เขาคงชอบเราแบบเพื่อนมั้งตัวเนี้ย
Damsey. Haribi Damsey. Bafuna
ไปหาอะไรกินเนี่ย
Blow.
ตู้เย็น
Buito.
Have of dinner
Ho ho.
Ah, Larsen.
มีอะไรมั่งเนี่ยฮะ2 บาทมันคืออะไรวะ
Ooh.
Ah, Roach.
<laughs>
ไปอาบน้ำ นอนแค่ นั้นแหละชีวิตเราวันนี้พอละ
Bruhana B.
Vermicelli. Bledo Blofa.
นี่คือวันหยุดวันแรกนะฮะ ภารกิจเราคือ 3/4 วันต่อไปมันต้องกลายเป็น 4/4 แล้วเราก็จะเลื่อนตำแหน่งนะฮะ ต้องสู้อ่ะชีวิตนี้ ฮะ ฮะ ทำไมตัวละครกูตกมกงี้วะ เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วเธอไม่เห็นอะไรเลยเหรอ สงสัยชินแล้วนะฮะ โอเควันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะฮะวันที่2วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน เพราะว่าอัพคลิปเกิน15 นาทีไม่ได้ เพราะว่าโดน YouTube บล็อกเอาไว้โคตรซวยเลยนะฮะไปลงเพลงมดแดงเอาไว้นะครับซวยเลยโดนบล็อกอ่ะเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันครับ เดี๋ยว part นี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย see you again.